แต่ว่าเวลาเรามองไปอนาคตเนี่ยยิ่งมีตัวแปรเยอะเนี่ย มันจะยิ่งตัดสินใจยากนะครับเนี่ยถ้าถ้าถามผมว่าช่วงแบบช่วงเนี้ย stochastic เป็นยังไงเนี่ยถ้า อาร์ เอส ไอ overbought stochastic ก็ต้อง overbought ด้วยอยู่แล้วซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกันซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่อะไรที่มัน ซ้ำซ้อนกันนะครับถ้าตลาดมันดีนะไปหุ้นหุ้นที่อยู่ล่างๆแปลว่ามันมันไม่แข็งนะครับก็เลยชอบเล่นหุ้น
อืมอืม
breakout มากกว่า
ไปกันที่หุ้นเด่นตัวแรกครับอาจารย์แชมป์ครับ
ผมขอเลือกเป็นสองสไตล์เลยแล้วกันนะครับก็มันถ้าใครชอบเล่นสไตล์ breakout เนี่ยผมว่าก็ไป ไปดู บี ซี พี แล้วกันนะครับเพราะ บี ซี พี เนี่ยก็ ขึ้นไปทดสอบ high เดิมละถ้าผ่านแนวต้านด้านบนได้เนี่ย แถวประมาณโซน ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับก็มันน่าจะเป็นการ breakout จากกรอบ sideway คือก่อนหน้านี้ sideway down มาเป็น sideway ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็น่าจะกลับมาเป็นรอบขึ้นได้นะครับแนวต้านด้านบนก็ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า ตามลำดับ ส่วนแนวรับเนี่ย ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ stop loss นะครับแถวประมาณโซน ยี่สิบห้าจุดห้า ครับ
อืมนะครับแนวรับอยู่ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับนะต้านต่อไป ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สำหรับ บี ซี พี บางจาก แต่ถ้ารับ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วหล่นลงมาบาทหนึ่งหลุด ยี่สิบห้าจุดห้า คัดนะครับ คัดนะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก บี ซี พี ครับอาจารย์แชมป์ครับ
สำหรับตัวที่สองนะครับคือ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบหุ้น breakout เนี่ยผมมองว่าไปถ้าไปหาหุ้นโซนต่ำเนี่ย ผมว่า Advance เนี่ยก็ยังยังเป็นตัวที่ safe นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยขึ้นไปในรอบล่าสุด Advance มันก็ยังไม่ขึ้นสักทีนะครับก็ยังกองอยู่แถวๆเดิมแต่ว่าข้อดีเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าตัว Advance เนี่ย ก่อนหน้านี้ตอนที่มันปรับลงมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันก็ยังอยู่ในช่วงการพักตัวแต่ตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการ ตัดขึ้นมาอีกรอบแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตัว Advance เนี่ยอาจจะเห็นการ เร่งตัวขึ้นมาได้นะครับสังเกตว่า Advance เนี่ยรอบที่แล้วตอนนี้มันเร่งตัวขึ้นมาดีๆเนี่ยก็คือตอนช่วงที่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการ ตัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยมอง Advance เนี่ยน่าจะเก็งกำไรได้นะครับแนวรับก็แถวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ช่วงนี้เลยนะครับส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยเส้นสองร้อยวันก่อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็อีกทีก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า stop loss ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ
ต้านด้านบน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถูกต้องไหมครับอาจารย์แชมป์ครับ
อ่าครับ
แนวรับเท่าไหร่นะครับอาจารย์แชมป์
อ่าก็จริงแถวนี้แหละครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยผมว่าราคาช่วงนี้ก็ถือว่า โอเคเลยเพราะผมอาจจะไม่ได้ให้ต่ำมากเพราะว่ามัน
ครับ
มันมีสัญญาณการ ตัดขึ้นมาพอดีนะครับถ้าเราไปรอลึกมากเดี๋ยวบางทีมันไม่ได้ครับ
ครับ ต่อ ต่อมากๆพอดีอาจจะไม่ได้ซื้อใช่ไหมอาจารย์ <laughs> ถ้าต่อเยอะนะครับ
ครับ
แนวรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แนวต้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วถ้าผิดทางคัดแถวไหน แอดวานซ์ครับ
อ่าก็แถวประมาณช่วง low เดิมไปเลยนะครับก็แถวประมาณโซนหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่าตรงนี้ก็เป็นจุดในการ stop loss ครับ
หลุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ คัดนะครับ เอาละครับ อาจารย์แชมป์นิดนึงครับ ทำไมอาจารย์แชมป์เนี่ยมาสายเทคนิคเนี่ย ใช้เส้นก็ไม่กี่เส้น ใช้ indicator น้อยเหลือเกิน ทำไมอาจารย์ประหยัด indicator ขนาดนี้ครับ อาจารย์แชมป์ช่วยเคลียร์หน่อยครับ
<laughs> จริงเราลองถามตัวเองก็ได้นะครับผมว่าแบบคือผมไอ้ คำหนึ่งที่ผมพยายามเน้นที่สุดเนี่ยคือความสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเรามันมีมีหลายปัจจัยให้เรา ให้เราใช้เยอะเกินไปเนี่ย เราถ้าเราอธิบายแล้วย้อนหลังเนี่ยมันจะอธิบายง่ายมากเลยเพราะเรามีตัวแปรเยอะมากให้อธิบายเช่นวันนี้หุ้นขึ้นเพราะ X พรุ่งนี้วันก่อนหน้านี้หุ้นลงเพราะ Y อะไรเงี้ยเราจะอธิบายเก่งมากเลยแต่ว่าเวลาเรามองไปอนาคตเนี่ย ยิ่งมีตัวแปรเยอะเนี่ย
อืม
มันจะยิ่งตัดสินใจยากนะครับ เวลามันตัดสินใจยากเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะตัดสินใจเพราะว่าตัวแปรตัวนี้วันหนึ่งเราอาจจะตัดสินใจเพราะอีกตัวแปรตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เวลาเราทำแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่เกิด skill ขึ้นมานะครับลองลองถามง่ายๆก็ได้ว่า สมมติวันนี้เราเราเราเห็นกราฟเนี่ยเราวิเคราะห์ไว้อย่างเงี้ย ผ่านไปสัก อ่าผ่านไปสักห้าวันหรือสิบวันก็ได้ลองกลับมาถามตัวเองอีกทีหนึ่งว่า เราจำได้หรือเปล่าว่าเราวิเคราะห์แบบนี้เพราะอะไร
อืม
ถ้า indicator มันน้อยเนี่ยเราจะพอจำได้เพราะว่า สัญญาณเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยขัดแย้งกันแต่ว่าถ้า indicator เราเยอะเนี่ย
อืม
ผมว่าหลายๆคนจะลืมเพราะวันนั้นเอ้ย เอ็ม เอ ซี ดี เป็นบวกไอ้ อาร์ เอส ไอ เป็นลบอย่างเงี้ยแล้วเราตอนนั้นเราเชื่ออะไรดีอย่างเงี้ยสุดท้ายผมว่ามัน
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยการตัดสินใจมันก็จะสับสนนะครับเพราะวันหนึ่งเราอาจจะดูจากตัวนี้วันหนึ่งเราจะดูจากตัวนี้แล้วมันจะไม่เกิด skill ขึ้นมาครับ
ครับ ดังนั้นการใช้กราฟถ้าง่าย ซึ่งหมายถึงใช้ indicator น้อยๆเนี่ย ก็ยังสามารถทำกำไรได้อยู่ไหมครับ อาจารย์แชมป์ครับ
โอ้ผมว่าจริงๆเป็นอะไรที่ดีด้วยซ้ำคือบางทีเราเราเห็น indicator เนี่ยน้อยๆเนี่ยสมมติอย่างผมมีเส้นยี่สิบเส้นสองร้อย อาร์ เอส ไอ เนี่ย
อืม
สามอย่างถูกไหมครับ แต่อย่าลืมว่าเอ่อ อย่าลืมว่าเราพวก chart pattern เนี่ยอย่างล่าสุดที่เราตีกันไปเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย พวกแบบนี้มันก็ไม่ต้องใช้ indicator ถูกไหมครับ และการที่เราสมมติเราใส่
อืม
indicator ไปเยอะๆเนี่ยสมมติผมใส่เส้นไปเยอะเนี่ย เวลาโอกาสที่เราจะมองเห็นพวก pattern เนี่ย มันก็น้อยลงอีกเพราะว่ามันก็เส้นมันก็จะทับกันไปทับกันมานะครับ
มันจะดูมั่วๆ
อ่าใช่ครับคือเวลาเราใช้เทคนิคเนี่ย ทุกอย่างมันไม่ได้ base บน indicator เนี่ยมันบดมัน base บน pattern ด้วยนะครับก็จริงๆสัญญาณเนี่ยมันมีให้
อืม
ค่อนข้างเยอะนะครับก็ อย่างพวก indicator เนี่ย สัก สองสาม ตัวเนี่ยมันก็มันก็พอบอกอะไรเราได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วหลายอย่างเราใส่เข้าไปเพิ่มเนี่ยเหมือน stochastic กับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าถามผมว่าช่วงแบบช่วงเนี้ย stochastic เป็นยังไงเนี่ยถ้า อาร์ เอส ไอ overbought stochastic ก็ต้อง overbought ด้วยอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกัน ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่อะไรที่มันซ้ำซ้อนกันนะครับ
จริงๆ สไตล์อาจารย์แชมป์เนี่ยชอบเล่นหุ้น breakout ทะลุข้างบนแล้วซื้อตาม หรือชอบเล่นหุ้นที่ฟื้นตัวจากข้างล่างมากกว่ากันครับอาจารย์สไตล์อาจารย์เนี่ยสไตล์ไหนครับเนี่ย
<laughs> จริงๆขึ้นกับสภาพตลาดนะคือถ้าตลาดมันดีมากๆผมมองว่าถ้าผมมองว่าตลาดมันดีเนี่ย ผมจะชอบเล่นหุ้น breakout มากกว่า เพราะว่าถ้าเราไปรอล่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าตลาดมันดีนะไปหุ้นหุ้นที่อยู่ล่างๆแปลว่ามันมันไม่แข็งนะครับก็เลยชอบเล่นหุ้น
อืมอืม
breakout มากกว่า แต่เนื่องจากช่วงเนี้ยผมมองว่าตลาดเนี่ยมันเบรกขึ้นไปผมมองมันมันไม่ได้ confirm นะครับเวลาเลือกเล่นเนี่ยผมก็ช่วงนี้ผมอาจจะชอบหุ้นที่อยู่โซนต่ำมากกว่าครับ
อ๋อถ้าสภาพตลาดแบบนี้อาจารย์แชมป์ชอบเล่นหุ้นอยู่โซนต่ำมากกว่าที่จะเล่นหุ้น breakout อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ครับผมมองว่าตลาดเนี่ยมันเบรกขึ้นมาไม่จริงดังนั้นถ้าหุ้นที่มัน breakout เนี่ยโอกาสในการเบรกหลอกเนี่ยมันก็จะ เยอะขึ้นไปด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าช่วงนี้ผมผมมองว่าตลาดเนี่ยมันมันไม่ได้เบรก มันมีโอกาสเบรกหลอกผมก็เลยเอาจากด้านล่างเนี่ยน่าจะ safe กว่าครับ
เออฟุตบอลเขาปิดฤดูกาลไปแล้วนะแต่ตลาดหุ้นเนี่ยยังสับขาหลอกได้ทุกวันเลยนะอาจารย์นะ
<laughs> ครับมันก็เป็นช่วงนะคือเราผ่านช่วงเล่นง่ายมามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ช่วง
อืม
ตั้งแต่ตอนที่มันเบรกขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็ไตรมาสแรกเนี่ยเป็นช่วงที่แบบทุกคน enjoy มากนะแต่ช่วงหลังเนี่ยก็เป็นช่วงที่ เริ่มทดสอบนิดนึงแล้วแกว่ง sideway ตีไปตีมาหลุด
อืม
พันห้าร้อย คนก็กลัวกลับขึ้นมา พันหกร้อย อีกแล้วคนก็เริ่มแบบมองไป พันเจ็ดร้อย อีกแล้วมันก็ sentiment ก็ปรับเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับ